เรื่องของน้ำเหนือแล้วก็ลงมาในพื้นที่ภาคกลางครับท่านผู้ชมลุ่มน้ำเจ้าพระยาทีมข่าวของเราไปสำรวจที่นนทบุรีครับท่านผู้ชมก็เรียกว่าเป็นช่วงท้ายๆน้ำแล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาท่าน้ำนนทบุรีนะฮะซึ่งก็เฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่า ทางเขื่อนของ กรมชลประทานเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเขาปรับเพิ่มการระบายน้ำละคือพยายามอั้นมาตั้งแต่ 2001 เอาไม่อยู่มาเป็น 2002 แล้วก็อั้นอยู่ 2002 มาตลอดช่วงหน้าน้ำนี้ช่วงพีคๆเนี่ยยังไงก็ไม่เกิน 2002 แต่ปรากฏว่านะฮะลากาซาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเจอบัวลอยเข้าไปทีฮะ 2002 เอาไม่อยู่คือจริงๆสัปดาห์ที่แล้วไปคุยกับสนทช.ท่านบอก 2002 เนี่ยรับลากาซาน่าจะเอาอยู่
ค่ะ
เพราะว่าไปหน่วงน้ำ ที่เขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เอาไว้รอละนะฮะแล้วเขาคาดการณ์ว่าเดี๋ยวถ้าฝนมาเนี่ยจากลากาซาเนาะ มาเติมบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย 2002 น่าจะเอาอยู่
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยฮะ
พอเจอบัวลอยเข้ามาเนี่ยนะคะหนักเลยค่ะ
ถูก มันซ้ำเลยฮะท่านผู้ชมลากาซายังพออั้นเอาไว้ 2002 ได้แต่พอบัวลอยมาอีกทีฮะต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น 2003 และที่จะได้รับผลกระทบแน่นอนที่สุดฮะท้ายเขื่อนเจ้าพระยา อย่างนนทบุรีท่านผู้ชมฮะ เอาที่ถูกน้ำท่วมนะก็จะเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำ แล้วก็อยู่ริมตลิ่งและไม่มีเขื่อนกั้นนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นเนี่ยจะถูกน้ำท่วม
ค่ะ
แต่ว่าทางเทศบาลนครนนท์ทางจังหวัดนนท์เนี่ยเขาก็เข้าไปช่วยนะเพราะว่าเวลาน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะถูกน้ำท่วมกันเขาไปทำสะพานทำทางเดินอะไรให้ใช้ชีวิตกันได้ครับท่านผู้ชมฮะ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเลยนะฮะนนทบุรีปทุม นะสมุทรปราการกรุงเทพเนี่ยที่จะโดนกัน คือเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ตกเย็นออกมาแล้ว
ค่ะน้ำขึ้นมาด้วยนะคะ
น้ำทะเลหนุน มาแล้วฮะ ก็เลยทำให้เนี่ยฮะช่วงเย็นช่วงกลางคืนหัวค่ำน้ำเนี่ยจะขึ้นสูงนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้เองเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเขาก็ลงพื้นที่ไปทีมข่าวของเราไปที่ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางไผ่ ที่อำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ยตรงนั้นเป็นหลังแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมนะครับและตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าไปเจอเขื่อนชำรุดครับทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนและบ้านนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นบ้านไม้เนี่ยเขาต้องมี ชูชีพติดเอาไว้เลย
ค่ะ
นะฮะบ้านอยู่ริมน้ำนี่ชาวบ้านชี้เลยว่าน้ำท่วมนี่ ขาเตียงเลย ไปถึงเตียงนอนเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับแล้วก็เจอปัญหาดินทรุดด้วย ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทางการก็ฝากให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนี่ขนาดมีเขื่อนนะเป็นว่าพอน้ำเยอะมันอาจจะมีจุดที่มันรั่วซึมด้วย
ค่ะ